เข้ากรงแล้วลูกแล้วมา มาแล้วมา ใจเย็นใจเย็นเข้ากรงแล้วจะกลับแล้วลูกไป ไม่ไหวแล้ว
อาบน้ำตัดขนทรงบูหนึ่งเซนนะคะ น้องก็ค่อนข้างดุนะคะ แอบดุเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์สี่สี่สี่สามนะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ
ก่อนก็ดีผมทรงขนสั้นด้วย
ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบ่งวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงขนสั้นนะคะ ขนสั้นจะช่วยลดอาการหอบนะคะ ตอนที่หน้าร้อนนะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วแดดแรงๆนะคะ ก็ช่วยทำให้ลดอาการหอบเนาะ แล้วก็สามารถลดการเป็นผื่นแดง ผื่นคัน หรือว่า สามารถลดที่อยู่ของเห็บหมัดไรได้ด้วยนะ เราก็จะสามารถเห็นได้แล้วก็เอามาอาบน้ำตัดขนได้ไวขึ้นเนาะ ก่อนน้องจะติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะ
แผลก็เห็นง่ายใส่ยาได้ด้วย
ถ้ามีแผลก็เห็นง่ายนะคะ ใส่ยาได้ง่ายด้วยเนาะ เราจะได้เห็นง่ายขึ้นเนาะ
ไปลูกไปกลับบ้านแล้ว
ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์สี่สี่สี่สามนะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา
ไปแล้ว
ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดวิงวิน พี่ช่างรับหมดนะ กลับบ้านได้ ไม่ยอมเข้ากรงแล้ว
เข้ากรงแล้วลูกแล้วมา มาแล้วมา ใจเย็นใจเย็นเข้ากรงแล้วจะกลับแล้วลูกไป ไม่ไหวแล้ว